สวัสดีค่ะ
สวดสวดครับพี่น้องครับ
มาจังหวะเปิดตัวลูกสาวพอดี
เวลาเวลาเวลา
และเราจะเริ่มหยุดเวลานะครับจากหน่อยเอ้า
แม่ครับ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
แม่นครับก้อนสีเข้าดาวนับถอยหลังเดี๋ยวเรามา
บน แมน มามอบโชคชุดแรกก่อน
แม่นครับ
เออในระยะเวลาที่พอถึงสิบที่เอารางวัลแรกก่อนเป็นรางวัลออนไลน์ ที่พี่น้องร่วมในการสนับสนุนถือว่าเป็นบัตรแข็งล่วงหน้าก่อนเออ
แม่นครับ เมื่อนี้เจ้าภาพไงท่านกำนันเอก
ครับ กำนันเอก
อันกำนันเอกเนี่ยอันอันขอโทษกำนันบ้านเฮาอีหลีเด้อขอโทษกำนันตำบลจานเด้อ
อันนี้คือกำนันเอกเอนเตอร์เทนเมนต์
เออกำนันในออนไลน์
เออกำนันผู้จัดเออ
แมน
จะมอบรางวัลผู้โชคดีก่อนนะครับเข้าสิกติกาคือเราจะอ่านแล้วให้พี่น้องติดต่อมารับนะครับ เอาเลยสามรางวัลเอาพอแม่ลูกจับมาสักคนรางวัลละ ห้าพัน บาทนะครับสามรางวัลอ่ะ
ป้าดพ่อโจเป็นคนจับอันนั้นเป็นคนถือให้
พอโจเป็นคนถือเอา
เจ้าหน้าที่กำลังคุยเพราะฉะนั้น
ใส่ใส่โลดใส่พอใส่โลดเอาจกลึกๆลูกจกลึกๆนี่ เอาเอาแม่หน่อยมาที่นี่ เอาให้พ่อเอกเป็นคนประกาศ
เบิ้งหางวัดเจ้าของให้ดีครับ
หางบัตรเจ้าของอดีตเด้อ สำหรับท่านแรกที่ได้รับรางวัล ห้าพัน บาทจากพ่อเอกนะครับหมายเลข
หมายเลขข้างหลังเลขหกครับ ข้างหน้าเลขสาม สามสี่สองหก ผู้ใดมีหมายเลขนี้ก็ติดต่อรับรางวัลได้เลยครับห้าพันบาทถ้าอยู่ในงานก็มารับเด็กตอนนี้แต่ว่าถ้าไม่ได้อยู่ในงานก็ ติดต่อทางเพจครับทางมาทางเพจครับเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับ
เสียงขึ้นไปก่อนหนู
สามสี่สองหกนะครับสามสี่สอง
เสียงพ่อเอกไปก่อนหนูนะหนูว่าหนูเหมือนเดี๋ยวนี้
สามสี่สองหกนะครับท่านแรกท่านต่อไปเอาอุ๋งอิงมาลูกหมายเลข
สองแปดห้าหกค่ะ
สองแปดห้าหกครับสองแปดห้าหกท่านที่สองรางวัลห้าพันบาทของแม่น้อยเอาประกาศว่า
สองแปดห้าหกเลยนะเด้อ
รางวัล ห้าพันบาทท่านที่สาม บัตรแข็งก่อนงานครับหมายเลข
สองเก้าเจ็ดสี่จ้ะ
สองเก้าเจ็ดสี่ สองเก้าเจ็ดสี่ติดต่อมาเนาะนะครับเจที่ช่วยสนับสนุนเอาต่อเลยมีเจ๊แบบสามใบแล้วกติกาที่คุยกันไว้ก็คืออันนี้เป็นบัตรออนคือบัตรหน้างานที่พี่น้องเข้ามาให้การสนับสนุนวันนี้งัวแม่ไข่ สองโตนะครับงัวแม่ไข่สองโตเรา กติกาก็คือเฮาเสียเอาเฉพาะคนที่อยู่นี่ เออจะเอาเฉพาะคนที่อยู่ที่นี่อะ แม่กับลูกก็พอไผสิเป็นผู้โชคดี สองตัวอ่ะ สองตัว อ่ะแม่หน่อยมา
ถ้าเพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์มานี่บัดนี้ง่วเอากลับเห็นจังไดบัดเนี่ย
สอนไทยมอเตอร์ไซค์ไปเลย อ่ะมาแล้วมอบโชคมาแล้วได้แล้วอยู่ในมือผมครับ ผู้ใดสิได้น้องงัวเนาะ หมายเลขแรก เอาเปิดให้มันไฟสว่างจะได้เห็นกันว่าผู้โชคดีอยู่ในนี้ครับใครเป็นคนได้รับรางวัล คนที่ได้งัวแม่ไข่ตัวแรกครับหมายเลขขึ้นต้นด้วยเลข หนึ่งครับ ต่อมาหมายเลข ห้าครับ
แลนออกมาเลยครับแลนออกมาเลยครับ
ลงท้ายด้วยเลขสาม หนึ่งห้า ศูนย์สามครับ หนึ่งห้าศูนย์สามพอจูเพิ่งไปไล่ผมทำไมเด้อ
ได้ละ
หนึ่ง ขอมือหน่อยครับ หนึ่ง ห้าศูนย์สามครับ
ถ้าไม่เจอสารสิทธิ์นะครับ
มาแล้วค่ะ
หนึ่ง ไปยังลูกขอดูหน่อยขอดูก่อนขอดูก่อน หนึ่งห้าศูนย์สามพ่อการชัยดูให้หน่อยเอาเอาตัวตรวจให้ท่านสอนดู
โอ้ยพยาการใช่ไหม
หนึ่งห้าศูนย์สามถูกต้องเอาถือไว้ลูกถือไว้ถือไว้ถือไว้เอาในคนโชคดี
สายตาเราเห็นบ่ดี ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่เอา
บอกคนเพิ่นก็แม่นบอกถือซะล่ะ
อยากเห็น
หมายเลขต่อไปพอโจเพิ่งไปไล่ผมไปเด้อ ดูเวลาข้างบนด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราเตรียมนับถอยหลังนะครับ
อ่ะขึ้นต้นด้วยเลข สองครับ
โอ้กลุ่มนี้คือกรีดกราดแท้
ลงท้ายด้วยเลขห้าครับ และเป็นเลขมาน้ำกันอีกต่างหากครับ สอง สี่ สามห้าครับ สองสี่สามห้าครับ สองสี่สามห้าหนึ่งมาแล้วทั้งนี้ สองสี่สามห้าเอาให้ให้บ่าวเอกดูให้ให้ก็ได้เพื่อจะไม่เป็นการเสียเวลา เอาให้บ่าวเอกเบิ่งให้ทั้งนั้น
ขอบคุณท่านสทจันทร์ด้วยนะฮะจากสมุทรสาครเดินทางมาให้กำลังใจนะครับ
สองสี่สามห้าถูกต้องเอาถือบัตรไปเดี๋ยวไปหาพ่อเอกหลังเวที เอามืออื่นไปรับไปเด้อมืออื่นไปรับเอาห้าเพื่อจะกลับขึ้นนี่ดิ พออยู่เพิ่นขึ้นนี่พออยู่เจ้าภาพพออยู่
เอาถ่ายเวลาอีก
อะ
ถ่ายเวลาอีกนุ่มจูแจก สามพัน บาทสามรางวัลรางวัลละพันครับ
สามรางวัลรางวัลละหนึ่งพันบาทเอาให้พ่อโจจับไปได้ดิ
เอา ครับ
เป็นบัตรอยู่ในงานรางวัลละหนึ่งบาทรับไม่ดีคือเก่าน้องหนาเนาะ
แม่นแม่น
นะถ่ายเวลา
เอาเอาคนละเอาให้ไปสี่พันบาทเลยเอาจับเดียว
เอออะ เอาสี่พันบาทนี่
เออเอาคนละใบแม่หน่อยพ่อเอก
จับมาพ่อแม่ลูกจับมา
ป้าดพ่อโจ พ่อคือไงเนี่ย
นะ เอาอีหลายจับมาพ่อเอกแม่หน่อยจับมาพวกเราไป หาหาพันเลย
อะไรเด้อ
อ่ะตอนนี้มาแล้วสี่ใบสี่พันบาท
หมายเลขแรกครับสองศูนย์ศูนย์สองครับหนึ่งพันบาทมารับเลยครับ
สองศูนย์ศูนย์สองหนึ่งครับหนึ่งพันบาทสองศูนย์
บัตรหน้างานไหมบัตรหน้างาน
บัตรหน้างานนะครับบัตรหน้างานบัตรหน้างาน
บัตรหน้างาน
บัตรหน้างานนะครับสองศูนย์
วิ่งมารับวิ่งมารับเลย
ศูนย์ สองออกมาแล้วนี่มา
อ่าโอ้มึงมารับได้เงินพันฟรี
อ่า
งานพระมีโก้ใจเย็นๆเจ้าใจเย็นๆ
เอาเอาเอาไปหลังเวทีหรือหลังเวทีเอาอยู่นี่เลยอ่ะรอรออยู่ตรงนี้นะครับเอาหมายเลขต่อไปหมายเลข หนึ่งศูนย์ห้าสองครับ หนึ่งศูนย์ห้าสองขอมือหน่อยครับ หนึ่งศูนย์ห้าสองถูกไหม พอการใช้ดูให้หน่อยหนึ่งศูนย์เอาท่านสอนดู หนึ่งศูนย์เอาถูกต้องนะครับอ่าถูกต้องอ่ะ
เดี๋ยวอีกสองนาทีอีกสองนาที
อีกสองนาทีอ่ะ
แล้วเอาอีกหนึ่งรางวัลครับจากพ่อเอกจับครับสองเจ็ดสามเจ็ดครับ
สองเจ็ดสามอยู่นี่แล้วดิ
ใบแรกครับใบแรก
อ้าวโอเคเอาสองเจ็ด
ของหลังใบสุดท้าย
สองเจ็ดสามเจ็ด
ใบสุดท้ายนะคะเด้อ
สองศูนย์ศูนย์เอาถูกต้องครับ
สองสามหนึ่งสองค่ะ
สองสามหนึ่งสอง สองสามหนึ่งสอง เดี๋ยวเรียกเวลาถอยหลังแล้วสองสามหนึ่งสอง
สี่สิบวิ สารสิทธิ์ครับเหลืออีกสามสิบวินาทีสุดท้าย
มาแล้วมาแล้วพอ บอกว่ามาแล้วเอาโอเคให้อยู่นะครับให้อยู่เอาพอดีเหลียวเห็นพอดีอ่ะ
หน้าจอจะขึ้นสิบวินาทีสุดท้ายนะครับเรามานับถอยหลังกัน
หน้าจอจะขึ้นนะครับ
โชคดีปีใหม่ในนะครับพศสองห้าหกเจ็ดนะครับเพื่อจะต้อนรับเข้าสู่สองห้าหกแปดครับ
สิบแปดวิครับมา ปิดไฟน้ำกันทั้งหมดที่นี่มา
แปดเจ็ด หก ห้าสี่สามสองหนึ่งโชคดีปีใหม่ครับใช่ มีความสุขมากมายเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่านทุกทุกคนเข้าสู่ปีพุทธศักราชสองห้าหกแปดครับ มีความสุขมากมายเลยครับคืนนี้ครับดีมีครับอยู่ดีมีแห้งอะไร ให้พี่น้องญาติเจ็บ มั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทอง ยิ่งใหญ่มากครับ
เย้
ใช่ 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 ขอให้พี่น้องร่ำร่ำรวยๆครับอย่าเจ็บอย่าจนเมดหนีเมดสินกินอิ่มนอนอุ่นสุขไหนที่ว่าล้ำทำไหนที่ว่าเลิศพรไหนที่ประเสริฐจนเป็นของพี่น้องอยู่ในออนไลน์กับพี่น้องที่อยู่หน้างานในตอนนี้ครับ เอาเป็นว่า